ข้อความในเผณปิณฑสูตรสังยุตตนิกายขันธวรวรรคข้อสองร้อยสี่สิบสองกล่าวว่า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำคงคาเมืองอโยธยาณที่นั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายแล้วมาตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม่น้ำคงคานี้พัดพาเอาฟองน้ำก้อนใหญ่มา บุรุษผู้มีตาดีจะพึงเพ่งพินิจพิจารณาดูโดยแยบคายซึ่งฟองน้ำจำนวนมากนั้น เมื่อเขาเพ่งพินิจพิจารณาดูโดยแยบคายฟองน้ำนั้นก็พึงปรากฏเป็นของว่างเปล่า เป็นของว่างเป็นของเปล่าหาสาระไม่ได้เลย สาระในฟองน้ำนั้นจะพึงมีได้อย่างไรแม้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายรูปอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตเป็นอนาคตและปัจจุบันเนี่ยนะภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีตไกลหรือใกล้ ก็ฉะนั้นเหมือนกันเนี่ยนะคือไม่มีความต่างอะไรจากฟองน้ำที่กล่าวไปแล้ว ภิกษุเพ่งพินิจพิจารณาดูรูปนั้นโดยแยบคาย เมื่อเธอเพ่งพินิจพิจารณาดูโดยแยบคายรูปนั้นก็จะปรากฏเป็นของว่าง เป็นของเปล่า หาสาระไม่ได้เลยสาระในรูปจะพึงมีได้อย่างไรภิกษุทั้งหลาย ก็เป็นพระสูตรที่พระองค์ชี้ให้ดูก้อนฟองน้ำก้อนใหญ่ๆโตๆเนี่ยนะแล้วก็เอามาเปรียบกับรูปขันธ์ ซึ่งในอรรถกถา กล่าวว่าพวกชาวเมืองอโยธยาเนี่ยเห็นพระตถาคต มีภิกษุจำนวนมากเป็นบริวารเสด็จเที่ยวจาริกมาถึงเมืองของตนก็ได้ช่วยกันสร้างวัด ถวายพระศาสดาในภูมิประเทศที่เดียรดาษไปด้วยไพรสนใหญ่ ตรงที่แห่งหนึ่งซึ่งมีแม่น้ำคงคาเนี่ยไหลวน ก็แสดงว่า มันเป็นเหมือนกับจะงอยอ่ะนะมันแม่น้ำมันจะไหลอ้อมอ่ะ ปกติที่ตรงไหนที่น้ำมันไหลอ้อมเนี่ยน้ำมันจะ มันจะพุ่งไปชนอีกที่หนึ่ง เนี่ยนะมันพอมันไปชนเช่นไปชนหินเข้ามันจะเกิดฟองน้ำขึ้น เนี่ยนะพอชนกระแทกแรงกระแทกมากๆมากๆก็จะเกิดเป็นฟองเป็นฟองเป็นฟอง ถ้าปกติถ้าไหลเอื่อยๆมาธรรมดามันจะไม่ไม่เกิดเป็นฟองน้ำเนี่ยนะมันจะต้องไปไปกระแทกเช่นน้ำตกเนี่ยนะน้ำจากข้างบนตกลงมา กระทบกับน้ำข้างล่างฟองมันจะค่อยๆเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้น หรือไม่ก็ต้อง น้ำไปชนอะไรสักอย่างหนึ่งนะแล้วชนนานๆปริมาณที่นานมากมันก็จะเกิดเป็นฟอง ที่มันเป็นฟองได้เพราะว่าไอ้พวกเศษขยะทั้งหลายแหล่ที่ไหลมากับน้ำเนี่ย ก็จะปนกับฟอง บทว่าตัตระโขภควาภิกขุอมันเตสิความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในพระวิหารนั้น เวลาเย็นก็เสด็จออกจากพระคันธกุฎีไปประทับนั่งบนบวรพุทธอาฏที่ชาวเมืองจัดถวายไว้ณ ริมฝั่งแม่น้ำคงคา ทอดพระเนตรเห็นฟองน้ำใหญ่ลอยมาในแม่น้ำคงคาจึงทรงดำริว่า เราจะกล่าวธรรมะข้อหนึ่งที่เกี่ยวกับเบญจขันธ์ในศาสนาของเรานี้ แล้วก็ได้ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายผู้นั่งแวดล้อมอยู่นะ คือ ปกตินี่ผู้ที่โยนิโสมนสิการมากหรือเห็นอะไรพิจารณาเป็นธรรมะหมดเนี่ยก็ไม่มีใครเกินพระพุทธเจ้าอยู่แล้วเนี่ยนะเช่นพระองค์เห็นฟองน้ำปั๊บพระองค์รู้เลยว่าจะต้องเอาอะไรมาเทศเอาอะไรมาพูดแล้วซึ่งเหมาะกับอัธยาศัยนิสัยของผู้ฟังด้วยธรรมะเหล่านั้นเป็น เป็นคำพูดที่นำออกจากทุกข์ด้วย จำนวนว่าเห็นฟองน้ำและพูดให้ออกจากวัฏฏะได้เลยเนี่ยนะมันเป็นผู้มีความสามารถมาก ก็เลยเห็นฟองน้ำเลยก็เอามาแสดงธรรมมันของเรานี่ถ้าฝนตกอย่างเงี้ยเอาอะไรมาแสดงได้บ้าง ลมพัดเอื่อยๆเอาอะไรมาคิดถึงให้เป็นธรรมะบ้างเงี้ยนะ แสงสว่างเกิดขึ้นหรือนั่งอยู่เนี่ยจะได้ธรรมะอะไรบ้างก็ต้องหมั่น ใคร่ครวญแบบนี้ บทว่ามหันตังเพนะบินดังความว่า ฟองน้ำเริ่มตั้ง ตั้งแต่มีขนาดเท่าผลพุทราและล้อรถในคราวแรกๆก่อตัวแล้ว เมื่อถูกกระแสน้ำพัดไปก็ก่อตัวใหญ่ขึ้นตามลำดับจนมีขนาดเท่ายอดภูเขา ซึ่งสัตว์เป็นจำนวนมากมีงูน้ำเป็นต้นอาศัยอยู่ได้แก่ฟองน้ำที่ใหญ่ถึงปานนั้น บทว่าอาวะหยะแปลว่าพึงนำมาก็ฟองน้ำนี้นั้นย่อมสลายตัวไปตรงที่ก่อตัวบ้างลอยไปได้หน่อยหนึ่งก็สลายตัวบ้าง ลอยไปได้ไกลเป็นโยชน์หนึ่งสองโยชน์เป็นต้น แล้วจึงสลายตัวบ้าง แต่ถึงแม้จะไม่สลายตัวในระหว่างทางถึงทะเลหลวงก็ย่อม สลายตัวไปเป็นแน่แท้ มันก็ค่อยๆแตกไปเรื่อยๆนะถ้าแบบภาพอย่างของเราเลยนะนึกถึงฟองน้ำที่ตรงน้ำตก พอมันจะเป็นฟองโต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 ขึ้นเหมือนกับฟองโตมากขึ้นนะมันก็จะอีกพักหนึ่งถ้ามีน้ำหรือมีอย่างอื่นหรือมีใครมาปัดมันจะค่อยๆไหลออกไป พอไหลไปเนี่ยมันก็จะค่อยๆฝ่อไปเรื่อยๆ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 สถานที่บางแห่งจะทำให้ฟองเนี่ยมันโตขึ้น ไปบางแห่งเนี่ยฟองมันจะค่อยๆหมดไปหมดไปหมดไป ก็ไม่ต่างอะไรจากฟองสบู่มากนักที่มันก่อตัวเนี่ยนะเวลาซักผ้านะฟองผงซักฟอกนะที่มันเป็นก้อนแต่ว่าก้อนปริมาณของฟองมันฝอยมากเล็กมากเนี่ยนะหนาแน่น ถ้าใครแบบ นั่งชอบเอาเบาะมาฉีกเล่นนะนะนั่นแหละเหมือนกันเลย บทว่านิชายยะแปลว่าพึงจ้องดูบทว่าโยนิโสอุปริเขยะแปลว่าพึงตรวจดูตามเหตุหมายความว่าเอาฟองน้ำเนี่ยมาวิจัยดูนะ ไม่ใช่วิจัยฝุ่นนะนี่วิจัยฟองน้ำนะคิดเรื่องฟองน้ำให้มันตลอดว่าฟองน้ำมันก่อตัวขึ้นยังไงก่อตัวขึ้นแล้วมันแตกยังไงแล้วในฟองน้ำเหล่านั้นอ่ะมีองค์ประกอบอะไรบ้างก็มาเรื่องนั้นมาคิดเหมือนกัน บทว่า กินหิสยาภิกขเวเผนะปินเดสาโรความว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชื่อว่าในฟองน้ำจะพึงมีสาระได้อย่างไร ฟองน้ำจะพึงย่อยยับสลายตัวไปถ่ายเดียวเนี่ยนะตัวฟองน้ำไม่มีสาระอะไรเลย ก็การอุปมาเนี่ยนะจุดประสงค์ก็เพื่อต้องการให้รู้ข้ออุปไมยเนี่ยนะนั้นพระองค์ก็บอกว่าเอวะเมวะโข ฉันใดก็ฉันนั้นเนี่ยนะสำนวนไทยเราบอกฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกัน ความว่าฟองน้ำไม่มีสาระ คือไม่มีแก่นฉันใดแม้รูปก็ไม่มีสาระฉันนั้นเหมือนกันเพราะเว้นจากสาระคือความเที่ยง ความยั่งยืนและสาระคืออัตตา มีไหมรูปรูปสักรูปหนึ่งอะนะรูปของใครอะที่เกิดมาแล้วเที่ยงเลยนะไม่มีหรอก เนี่ยนะเพราะสาระคือความเที่ยงของรูปประขันธ์ที่เกิดมาเนี่ยไม่มี ในการพิจารณารูปแบบนี้นะ ภาพที่เราควรเอามาประกอบการพิจารณาก็คือภาพตั้งแต่เด็กที่อยู่ในครรภ์ค่อยๆจนถึง เรียกว่าทบทวนชีวิตภายในหนึ่งร้อยปีนะชั่วแวบเดียวนะคิดทบทวนตั้งแต่เกิดจะถึงตายทบทวนอย่างเงี้ยค่อนข้างมากและธรรมะเหล่านี้เราจะเข้าใจมากขึ้น เพราะพระองค์ไม่ได้พูดแค่จุดใดจุดหนึ่งตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งแต่เป็นการมองชีวิตอย่างตลอดสายตั้งแต่อยู่ในครรภ์เนี่ยนะแรกปฏิสนธิจนถึง นั่นแหละ ศพแตกเป็นผุยผงนั่นแหละนะเขามองยาวขนาดนั้นแต่ว่าด้วยอำนาจของปัญญาก็สรุปประมวลย่อมาให้มันเหลือแป๊บเดียวเนี่ยนะ เปรียบเหมือนว่าฟองน้ำนั้นใครๆไม่สามารถจะจับเอาด้วยความประสงค์ว่า เราจะเอาฟองน้ำนี้ทำภาชนะหรือถาด แม้จับแล้วก็ไม่ได้สำเร็จประโยชน์ คือไม่ให้สำเร็จประโยชน์ได้ ย่อมสลายตัวทันทีฉันใดแม้รูปก็ฉันนั้นใครๆไม่สามารถยึดถือได้ว่าเราหรือของเรา แม้ยึดถือแล้วก็คงอยู่อย่างนั้นไม่ได้ย่อมเป็นเช่นกับฟองน้ำอย่างนี้ทีเดียวคือไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาและก็ไม่สวยงามเอาเลยเนี่ยนะ ก็ถ้าเปรียบฟองน้ำนะสูตรเนี่ยถ้าเปรียบฟองน้ำเราต้องมองร่างกายเนี่ยระดับเหมือนกับมองเซลล์จริงๆเลยนะมันเพราะว่าไอ้ฟองน้ำกับเซลล์มันมีความคล้ายกันตั้งหลายเรื่อง เนี่ยนะก็ต้องถ้ามองอยู่ในระดับนั้นจะเห็นชัดเลยนะ นึกตามสูตรนี้ชัดเลยว่าเออมันก็เป็นอย่างนั้น จะไปเอาความเที่ยงในส่วนเหล่านั้นก็ไม่ได้ จะไปเอาความสุขในส่วนเหล่านั้นอย่างแท้จริงก็ไม่ได้จะไปเอาว่าเป็นอัตตาก็ไม่ได้ จะไปเอาความงามแท้จริงเนี่ยนะสิ่งที่งามนี่ควรจะมีกลิ่นอะไรกลิ่นแบบไหนจึงเรียกว่างาม ควรจะเป็นของที่มีกลิ่นหอมเป็นต้นใช่ไหม แต่ว่าร่างกายของเราเนี่ยมีกลิ่นแบบนั้นไหม ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยตรงกันข้ามเมื่อมันไม่ได้มีกลิ่นดีอะไรอย่างนั้นก็เลยกล่าวว่ามันไม่ได้มีความงามเลยนะเพราะว่าร่างกายนี้มันก็งามเฉพาะในส่วนผิวภายนอกถ้าไม่พิจารณา แต่ถ้าพิจารณาให้ละเอียดเนี่ยนะ เกินผิวไปแล้วนี่ก็ไม่ไหวแล้ว อันนี้โดยสีก็ไม่งามทีนี้ถ้าโดยกลิ่นด้วยก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะ ไอ้ร่างกายเช่นกลิ่นกลิ่นที่มันไหลออกมาจากกายนะไม่มีกลิ่นดีแม้แต่กลิ่นเดียวโดยที่สุดแม้แต่น้ำน้ำเลือดถ้าไหลออกมาเนี่ยกลิ่นก็จะเป็นกลิ่นคาวคละคลุ้งไปเลยนะอะไรก็ช่างเถอะขอให้มันออกมาจากกายนี่มันจะไม่ เราไม่น่าปรารถนาสักอย่างเลย มันจึงไม่มีสาระคือความ เที่ยงความยั่งยืนความเป็นอัตตาเนี่ยนะมันมันเป็นตัวที่เป็นทุกข์ ตัวที่ไม่เที่ยงตัวที่เป็นอนัตตาแล้วก็อสุภะด้วย อีกอย่างหนึ่งเปรียบเหมือนว่าฟองน้ำมีช่องเล็กช่องน้อยพรุนไปเชื่อมต่อด้วยที่ต่อหลายแห่ง เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์จำนวนมากมีงูน้ำเป็นต้น แม้รูปก็ฉันนั้นเหมือนกันเนี่ยนะมีช่องเล็กช่องน้อยพรุนไปหมดเนี่ยเชื่อมต่อกันด้วยที่ต่อหลายแห่ง ในรูปนี้มีหมู่นอนแปดสิบเหล่าอาศัยอยู่กันเป็นตระกูลทีเดียว ในรูปนั้นนั่นแล เป็นทั้งเรือนเกิดเป็นทั้งส้วมเป็นทั้งโรงพยาบาลเป็นทั้งป่าช้าของหมู่นอนเหล่านั้น หมู่นอนเหล่านั้นย่อม ไม่ไปทำกิจทั้งหลายมีคลอดลูกเป็นต้นในที่อื่น นะมันก็แสดงว่ามันเป็นที่อาศัยทั้งคลอดลูกเป็นทั้งส้วมโรงพยาบาลอะไรเบ็ดเสร็จอยู่ในร่างกายนี้หมดเลย รูปก็เหมือนฟองน้ำด้วยอาการอย่างนี้บ้าง อันหนึ่งเปรียบเหมือนว่าฟองน้ำแต่แรกมีขนาดเท่าผลพุทรา และล้อรถต่อมาก็ได้ก่อตัวใหญ่ขึ้นจนมีขนาดเท่ายอดภูเขาตามลำดับฉันใด แม้รูปก็ฉันนั้นเบื้องแรกก็มีขนาดเท่ากะละละ กะละละก็ ท่านอธิบายว่าเหมือนกับเอาขนขนสัตว์เล็กๆเนี่ยนะขนแกะขนอะไรเล็กๆแล้วก็จุ่มลงไปในน้ำมันงา สลัดสักเจ็ดครั้งเนี่ยนะแล้วก็จะมีไอหยาดน้ำใสๆเล็กๆที่เกาะอยู่ปลายหางนั่นแหละ รูปของสัตว์ทั้งหลายที่แรกเกิดเนี่ยจะเท่านั้นแหละ นะแล้วอีกสัปดาห์หนึ่งก็จะค่อยๆขุ่นขึ้นนะนะนั่นก็ว่าแบบขุ่นขุ่นข้นขึ้น แล้วก็ค่อยๆโตขึ้นเป็นเหมือนกับก้อนเนื้อเหมือนกับชิ้นเนื้อค่อยๆแตกตัวเป็นปัญจสาขาเป็นห้าปุ่มเหมือนกันเถอะ ก็เพิ่มจนผมขนเล็บเจริญเติบโตขึ้นมาโดยลำดับจน เนี้ยจนเท่าที่มานั่งอยู่ได้นี่แหละ แล้วในรูปที่แรกๆนี่มันก็เท่ากับหยาดน้ำใสๆเล็กนิดเดียว แต่ก็ค่อยๆก่อตัวใหญ่ขึ้นโดยลำดับจนมีขนาดวาหนึ่งบ้าง ทีนี้ถ้าสัตว์บางอย่างก็เท่ากับยอดเขาเป็นต้น ด้วยอำนาจแห่งกระบือและช้างเป็นต้นเนี่ยนะเพราะควายบางตัวเนี่ยตัวใหญ่มากเนี่ยนะช้างก็ตัวใหญ่ บางอย่างก็มีขนาดร้อยโยชน์ด้วยอำนาจแห่งปลาและเต่าเป็นต้นบ้าง ปลาเนี่ยปลาไม่ใช่สมุทรเรานะอีกสมุทรสมุทรสีทันดรน่ะกลุ่มคนละสมุทรกันสมุทรนั้นมีปลาตัวใหญ่เป็นร้อยโยชน์ แล้วก็มีเต่าเนี่ยตัวใหญ่ รูปนี้เป็นเหมือนกับฟองน้ำด้วยอาการอย่างนี้เนี่ยนะแรกๆก็ก่อตัวขึ้นมานะร่างกายก็ค่อยๆก่อตัวเจริญเติบโตมาโดยลำดับ อันหนึ่งเปรียบเหมือนว่าฟองน้ำ พอก่อตัวขึ้นแล้วก็สลายตัวบ้างลอยไปได้หน่อยหนึ่งก็สลายตัวบ้าง ลอยไปได้ไกลก็สลายตัวบ้าง แต่พอถึงทะเลแล้วก็สลายตัวแน่แท้ทีเดียวฉันใด แม้รูปก็ฉันนั้นเหมือนกันสลายตัวเมื่อคราวเป็นกลละบ้างเมื่อคราวเป็นอภุทะเป็นต้นบ้าง ก็แปลว่าตายตั้งแต่ เกิดในครรภ์สักชั่วโมงหนึ่งก็ตายก็มีสองชั่วโมงก็มีสามชั่วโมงก็มีหนึ่งอาทิตย์ตายก็มีสองอาทิตย์สามอาทิตย์บอกสรุปแล้วตายหมดหลังจากปฏิสนธิมีสิทธิ์ตายได้ตลอดเลย จนถึงนู่นน่ะ บางคนก็ก่อนคลอดบางคนก็ตายระหว่างคลอดบางคนก็หลังคลอดบางคนก็หลังคลอดห้าปีสิบปียี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ แต่ว่ารวมๆแล้วแม้แต่สลายตัวกลางครรภ์อายุต่อไปก็ไม่เกินร้อยปีหรือประมาณนี้แต่ประมาณสักร้อยปีนี่แหละ มันก็ยังไงก็ต้องสลายตัวเป็นแน่แท้ทีเดียวนะเธอ รูปอยู่ในวิถีทางของมรณะร่ำไปรูปเป็นเหมือนกับฟองน้ำด้วยอาการอย่างนี้บ้าง ตรงนี้ทั้งหมดอธิบายสองสองสองคำนะ ผู้ที่ศึกษาไอ้คำว่าความเกิดกับความเสื่อมมาเนี่ยจะเห็นชัด ตอนแรกก่อนนะท่านจะพูดถึงว่าฟองน้ำเนี่ยองค์ประกอบมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แล้วฟองน้ำเนี่ยมันค่อยๆเจริญเติบโตมายังไงแล้วฟองน้ำสลายตัวยังไง ร่างกายของเราก็เหมือนกันนะ ร่างกายเนี่ยมันมีองค์ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ผู้ที่เรียนรูปขันธ์มาแล้วจะไม่ค่อยมีปัญหาใช่ไหม ก็คือมหาภูตรูปสี่ปฐวียี่สิบใช่ไหมอาโป สิบสองเตโช สี่วายโยอีกหกนั่นนะ นี่คือองค์ประกอบแล้วปัจจัยที่ทำให้มหาภูตเหล่านี้เกิดขึ้นน่ะ ก็ ตอนแรกเลยก็กรรมอวิชชาตัณหาเจริญเติบโตด้วยอาหารนั่นนะตอนแรกก็รับอาหารจาก แม่เป็นต้นเนี่ยก็อาศัยอาหารข้าวสุกขนมสดเนี่ยเจริญเติบโตมาโดยลำดับ เสร็จแล้วในตัวรูปเหล่านี้นะ ก็ยังมีองค์ประกอบอย่างอื่นอีก แล้วก็เป็นสิ่งที่ท่านบอกว่ามีพยาธิอาศัยอยู่ตั้งมากมายเหมือนกับฟองน้ำที่ มีสัตว์อาศัยอยู่เยอะแยะไปหมดเลย แล้วรูปเนี่ยตอนแรกค่อยๆก่อตัวมาเล็กนิดเดียวแล้วค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นมาอันนั้นท่านพูดนิพพติลักษณะหรืออุทยพยะเนี่ยนะอุทยัพอ่ะนั่นแหละคือการเจริญเติบโตของรูปมาโดยลำดับว่ารูปมันเจริญเติบโตมาโดยอย่างนี้นะ ในตอนท้ายท่านก็บอกว่าฟองน้ำเนี่ยอย่างไรเสียก็ต้องค่อยๆแตกไปเรื่อยๆฟองน้ำบางกลุ่มก็แตกเร็วหน่อยบางกลุ่มก็ช้าหน่อยแต่ในที่สุดก็ไม่เกินถึงทะเลหลวงก็แตกหมด รูปก็เหมือนกันเนี่ยนะ วิปริณามลักษณะเนี่ยของบางบางสัตว์เนี่ยสลายตั้งแต่อยู่ในครรภ์แล้วค่อยๆสลายอย่างนี้มาเรื่อยๆเนี่ยนะก็ก็เสียหายอย่างนี้มาเรื่อยๆมันไอ้สลายที่สร้างความสะเทือนใจให้มากก็คือเนี่ยสลายแบบ แบบตายแต่คนที่พิจารณาจริงๆแล้วจะเห็นว่ารูปเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงนะถ้าเช่นโดยสันตตินี่จะเปลี่ยน จิตตสันตตินี่ก็เปลี่ยนบ่อยใช่ไหมเห็นบ่อย อุตุสันตติก็เปลี่ยนบ่อยอาหารสันตติก็ก็เปลี่ยน แล้วกรรมล่ะ แต่กรรมเนี่ยโดยมากจะพูดเอากรรมมสันตติเพราะ ถือว่าสันตติเดียวนะกรรมมชรูป ตั้งแต่เกิดจนตายนี่ถือสันตติเดียวถ้าหากว่า กรรมมชรูป ตัดขาดการสืบต่อเมื่อไหร่ก็เรียกว่า ตายเนี่ยนะ แล้วก็หมั่นพิจารณารูปทั้งโดยเหตุเกิดความเจริญเติบโตของรูปมาโดยลำดับแล้วก็พิจารณาถึงความเสื่อมของรูป โดยลำดับ แล้วควรพิจารณาทั้งสี่สมุฏฐานนะไม่ควรเอาแค่สมุฏฐานเดียวนะก็พิจารณาทั้งเหตุเกิดความดับของรูป นี่ในสูตรพระองค์กล่าวว่า รูปเนี่ยเหมือนกับฟองน้ำแล้วรูปที่เหมือนกับฟองน้ำไม่ใช่รูป อันนี้เท่านั้นอย่างเดียวนะรูปแม้รูปในอดีตนะเอาสิบเอ็ดกองมาพิจารณานะรูปในอดีตก็เป็นอย่างนี้รูปในอนาคตก็จะเป็นอย่างนี้รูปปัจจุบันก็เป็นอย่างนี้รูปภายในเป็นอย่างนี้รูปภายนอกก็เป็นอย่างนี้แหละ รูปหยาบเป็นอย่างนี้รูปละเอียดเป็นอย่างนี้รูปเลวก็เป็นอย่างนี้รูปประณีตก็เป็นอย่างนี้รูปไกลก็เป็นอย่างนี้รูปอยู่ใกล้ๆก็เป็นอย่างนี้แหละ อันผู้ที่พิจารณาเพ่งโดยละเอียดจริงๆก็จะไม่เห็นว่า รูปเนี่ยมีสาระอยู่เลยไม่มีนิจจสาระอยู่ในนั้นเลย